แล้วกล่าวคำถวายพร้อมๆ กัน Saparivārāni
วาว โลกสีขาวทำบุญส่งคุณเรา ใหม่นั้นยังมีฟ้าสีทอง ให้บทเรียนเป็นครูฟ้า องค์ผืนล่าอุ่นมันหนาวสั่น มีชั่วดีมีคนแช่งแล้วก็มีคนชม สู้ชีวิต สู้ชะตา ฝ่าลำเค็ญ แล้วจะเห็นทางทิวาวานผ่านบรรจบครบปีใหม่ ขอชาวชาติไทยไหนจะรอดยืนอยู่นาน ร่วมสมัคร เมื่อโลกยุ่งไม่มุ่งแก้จะแย่หนัก ควรร่วมพักกษัตริย์สมานฉันท์ จงผ่อนปรนใครที่ไหนไทยด้วยกัน แสนชั่วหยาบใจกายไร้สุขสันต์ ร้อนโลกนี้ทุกข์ประสิทธิพร คืออายุยศวรรณะพละสุข ให้นิราศทุกข์เจริญธรรมสโมสร เบื้องหน้าโน้นเทอญ เดี๋ยวจะกล่าวก็ไม่ใหม่ กระผมเองจากพิธีกรชั้นสองเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ ก็หมกข้อ เขาบอกว่าเลข 7 สำเร็จทุกอย่าง เลข 0 ดับนิพพาน มานพน้อย ก็เดินทาง ท่านกล่าวถึงเรื่องให้ทาน จงใช้ปัญญาญาณวิจารณ์ให้เห็นเหตุผล เชื่อมั่นว่าทางนี้เป็น อาจทำการชั่วช้า ให้เหลือ ขอเป็นทิพย์มนตราซึ่งการ
ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูวิสุทธิธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดบางเตยกลาง เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุม เนื่องด้วยดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ พ.ศ. 2568 อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำแล้ว รวมเป็นตบะเป็นพลปัจจัย ให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ เดินทางไกล เดินทางใกล้ขอให้ปลอดภัย และให้มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัวทุกๆ คนเทอญ ขอเจริญพร